สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ วันนี้จะเป็นเรื่องราวในถิ่นโอลด์แทร็ฟฟอร์ดของทีมปีศาจแดง manchester united ครับ กับข่าวในตลาดซื้อขายนะครับ เพราะข่าวนี้มันก็ไม่เกิดขึ้นสักที มีแต่ข่าวว่าอยากได้สนใจคนนู้นสนใจคนนี้ จนป่านนี้แล้วก็ยังไม่มีสิ่งใดๆเกิดขึ้นความคืบหน้าอะไรไม่มีเลยนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าการเทคโอเวอร์ที่มันยังไม่สำเร็จเสร็จสิ้นสักทีเกลเซอร์ยังพิจารณานานเหลือเกิน นานจนแบบเทนฮากนี่หัวร้อนเลยนะครับ ยิ่งตอนที่มีข่าวว่าคิมมินแจเลือกบาเยิร์นมิวนิกทั้งๆที่มีข่าวกับแมนยูอยู่ตั้งนาน แต่พอบาเยิร์นมิวนิกกระโจนเข้ามาเขาเลือกไปบาเยิร์นเลยครับ อันนี้เข้าใจทางด้านคิมมินแจนะ นักเตะเกาหลีนักเตะญี่ปุ่นส่วนใหญ่เวลาไปบุนเดสลีกาเนี่ยส่วนใหญ่จะประสบความสำเร็จนะครับ แล้วเขาเลือกที่นั่นก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ แต่ที่ทางด้านเทนฮากหัวร้อนเนี่ยเพราะว่าพวกเกลเซอร์เนี่ยไม่ตกลงในการซื้อขายสโมสรให้มันเรียบร้อยสักที มันทำให้การเจรจาจะซื้อใครมันก็ยากไปหมด เพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่เจ้าของใหม่ก็ยังไม่ได้ เจ้าของเก่าก็ไม่อยากจะออกตังค์อยู่แล้วเพราะจะขายอยู่แล้วนี่ใช่ไหมครับ เอามาดูข่าวนี้ ข่าวนี้มันประมาณว่าแมนยูเนี่ยจะซื้อนักเตะได้แค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้น จะเอากองหน้า หรือผู้รักษาประตู เพราะว่าทีมเนี่ยมีงบประมาณให้ 120 ล้านปอนด์ จะถือว่าน้อยก็น้อยนะ จะถือว่ามากก็มากอยู่ แต่หากเป็นค่าตัวนักบอลสมัยนี้มันตัวหนึ่งมันถูกมาก ไม่ใช่ ตัวหนึ่งมันแพงมาก จะซื้อนักเตะระดับ 20-30 ล้านปอนด์นี่ยากนะ ลิเวอร์พูลนี่โชคดีที่ได้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดมากมาย เพราะนั่นคือค่าฉีกสัญญาที่พ่อเขาทำไว้ให้อย่างชาญฉลาด เอเย่นหรือพ่อเขาทำไม่แน่ใจนะครับ ก็ประมาณนี้ คือพอแมนยูมีเงินแค่ 120 ล้านปอนด์เนี่ย แล้วข่าวที่ ตอนนี้ที่เทนฮากตามล่ามากที่สุด เป็นเมสันเมาท์ครับ กองกลางทีมชาติอังกฤษของเชลซี คนนี้อายุ 24 ปีนะครับ เป็นกองกลางตัวรุก เป็นกองกลางเซนเตอร์มิดฟิลด์ก็ได้ เป็นเบอร์ 8 หรือเบอร์ 10 ก็ทำได้ดีทั้งคู่เล่นปีกได้ด้วยนะครับ แต่ว่าฤดูกาลที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยจะ ฟิตเท่าไหร่ ยิงได้ 3 ประตูในพรีเมียร์ลีกก็แอสซิสต์ไปอีก 2 นะครับ แอสซิสต์ในแชมเปี้ยนลีกไป 4 ประตู ต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาที่แกเล่น ให้กับเชลซีเนี่ย 195 นัด ทำไป 33 ประตูกับ 37 แอสซิสต์ก็ดีทั้งยิงทั้งจ่าย นะครับ แต่ผมแค่กำลังคิดว่าเมสันเมาท์เป็นตำแหน่งที่เทนฮากควรจะเสริมจริงๆหรือ เพราะตำแหน่งที่มันขาดจริงๆคือกองหน้าตัวเป้านะ ถึงมีข่าวมากมายกับแฮร์รี่เคนกับวิกเตอร์โฮซิมเฮนหรือกระทั่งรัสมุสฮอยลุนซึ่งเป็นเป้าเบอร์รองๆจาก 2 คนแรก แฮร์รี่เคนเนี่ย 100 ล้านปอนด์ขึ้นไม่ต่ำกว่านี้ มีแต่จะแพงกว่านี้โอซิมเฮนนี่น่าจะแพงกว่าด้วย เพราะว่าประธานสโมสรนาโปลีออกมาบอกแล้วพร้อมปล่อยถ้าเงินมากพอ เท่าไหร่คือมากพอสำหรับประธานสโมสรของ นาโปลีก็ไม่รู้นะเพราะอย่างตอนที่กว่าจะปล่อยคูลิบารี่ออกมาก็จนเลยความพีคของเขามาแล้วนะครับแล้วค่าตัวของเอาแค่3ตัวเนี่ยแฮร์รี่เคนดาวยิงทีมชาติอังกฤษเนี่ยปีนี้ก็ทำไป30ประตูในพรีเมียร์ลีกจ่ายไปอีก3รวมๆแล้วทั้งหมดที่เล่นให้กับสเปอร์ยิงไปแล้ว280ประตู โอ้โหโหดจริงกับทีมชาติเนี่ยติดไปแล้ว83นัดยิงไป56ประตูก็เป็นตำนานทีมชาติอังกฤษแล้วตอนนี้ในวัยแค่30 ปีนะครับหลายบางคนก็บอกว่าไม่แค่นะคุณกบ30 ปีนี่แหละที่ทำให้แมนยูตัดสินใจไม่เอาจริงๆยังไม่30หรอกครับแต่ใกล้แล้วอีกไม่กี่วันพอเงินมันมีให้แค่120เนี่ย50ล้านปอนด์จะเอาเมสันเมาท์เท่ากับว่ามันจะเหลืออีก70คุณจะเอาไปซื้อใครผู้รักษาประตูที่แมนยูมีข่าวเดี๋ยวขอเน้นที่3นักเตะทีมชาติอังกฤษนี่ก่อนจอร์แดนพิคฟอร์ดครับตอนนี้ของเอเวอร์ตันสูง185นะ ทำไป8 clean sheet ในฤดูกาลก่อนก็เป็นผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษเหมือนกัน3คนในทีมชาติอังกฤษหมดเลยขอหยิบยกมาก่อนแม้แล้วเมื่อวานทีมชาติอังกฤษก็ฟอร์มเปรี้ยงปร้างไฉไลเหลือเกินนะฮะ ชนะไป 7-0 ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งแฟนแมนยูแบบทำไมต้องมาชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ด้วยสกอร์นี้ด้วยเลข 7-0 ของแมนยูตอนนี้มันกลายเป็นเลขที่มันแสลงหัวใจเหลือเกิน นะครับแล้วเมื่อคืนนี้ก็แรชฟอร์ดก็ยิงได้ในบ้านตัวเองเนี่ยใช้คำนี้ได้เลยนะถึงจะเล่นในทีมชาติก็อังกฤษก็เหอะแต่ว่าเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดบูกาโยซาก้ายิง3ประตูคาวินฟิลิปยิง1ประตูแฮร์รี่เคนยิง2ประตูแฮร์รี่เคนชอบไหมบรรยากาศในโอลด์แทรฟฟอร์ดแฟนแมนยูอยากให้มาอยู่ด้วยกันเหลือเกิน นะครับเพราะว่าทางเลือกของแฮร์รี่เคนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมมันจะมีการแฟนบอลเนี่ยอยากเห็นเขาทำลายสถิติพรีเมียร์ลีกของอลันเชียเรอร์เพราะเชื่อว่าถ้าแฮร์รี่เคนอยู่ต่อมีโอกาสทำถึงแน่นอนครับแต่ตอนนี้ประธานสโมสรของสเปอร์เนี่ยไม่อยากขายให้ทีมในพรีเมียร์ลีกให้ขายให้บาเยิร์นก็โอเคขายให้มาดริดเรอัลมาดริดก็โอเคขายให้เปแอสเชก็โอเคแต่ไม่อยากให้ขายให้ทีมในอังกฤษ ไม่ใช่อย่างนั้นก็อยู่กับเราต่ออยู่กับสเปอร์ต่อต้องดูครับว่าแอนโปสเทโกกูเนี่ยผู้จัดการทีมคนใหม่ จะคุยกับแฮร์รี่เคนอย่างไรจะโน้มน้าวใจเขาไว้ได้หรือเปล่าเหมือนตอนที่คอนเต้มาแต่สุดท้ายก็สเปอร์ก็ชอบบริหารทีมแบบครึ่งครึ่งกลางๆนะสุดท้ายก็เสียไปทั้งผู้จัดการทีมเป็นการทำทีมประหลาดประหลาดพอสมควรนะสำหรับทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์ทีนี้พอแมนยูมีข่าวแบบนี้ก็เลยกลายเป็นว่าจะเอาใครกันแน่ ผู้รักษาประตูไหมเพราะว่าทางด้านเดวิด เดเคอาก็ยัง ต่อสัญญาไม่ลุล่วงเลยนะครับจนถึงป่านนี้มีโอกาสที่จะเสียออกไปแบบฟรีๆแล้วเพราะว่าต่อสัญญาไม่สำเร็จเสร็จสิ้นสักทีก็นั่นแหละมีข่าวกับจอร์แดนพิกฟอร์ดอีกคนหนึ่งที่โผล่เข้ามาในช่วงหลังๆคืออังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูของอินเตอร์มิลานคนนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงเพราะเคยค้าแข้งอยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่เอริค เทน ฮากเป็นคนคุมทีมถ้าได้มาก็น่าจะรู้ใจกันอยู่แล้วกับเทนฮากนะของโอนาน่าแล้วทางด้านอินเตอร์ก็เหมือนมีปัญหาทางด้านการเงินเหมือนกันฉะนั้นมีสิทธิ์ที่จะปล่อยโอนาน่าออกมา แต่แมนยูจะเอาหรือเปล่าตอนนี้ไม่รู้แล้วครับว่าแผนการของเทนฮากเนี่ยแกคิดอะไรผมยังคิดในใจเลยว่า เมสันเมาท์เนี่ยมันมีความที่จำเป็นหรือเปล่าในตอนนี้หากเทียบกับตำแหน่งที่ขาดจริงๆอย่างกองหน้าตัวเป้าเราอยากได้นักเตะแบบแฮร์รี่เคนโอซิมเฮนซึ่งมันร้อยขึ้นอยู่แล้วแม้กระทั่งลาสบุตฮอยลุนกองหน้าวัยกระเตาะนะของทีมชาติเดนมาร์กของทีมอตาลันตา ค่าตัวในที่เขาประเมินกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ45ล้านปอนด์แต่มันโดดมันทีบขึ้นไปถึง87ล้านปอนด์ ใครมีข่าวกับแมนยูแพงหมดโคโลมูอานี่ครับกองหน้าฝรั่งเศสก็ทะลุไป100ล้านปอนด์จนกลายเป็นว่าเทนฮากคงไม่อยากจะซื้อใคร แต่ตัวที่มีมันก็หา แหมมันหาดียากเหลือเกินนะครับนอกจากมาคัสแรดฟอร์ดที่ต่อสัญญาออกไป นะครับน่าจะอยู่ที่ราวๆ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ก็ต้องให้เพราะว่าเป็นคนเดียวที่ฝากผีฝากไข้ได้ในตอนนี้นะครับสำหรับมาคัสแรดฟอร์ด กองหน้าตัวเป้าเนี่ยแมนยูที่อยากได้แฮร์รี่เคนก็อันนี้ผมว่ามันยากเหลือเกินเนาะยิ่งตัวประธานสโมสรอย่างเลวี่แกไม่ให้ก็มีข่าวว่าจะเอาฮอยลุนให้ได้ จะส่งมักซิยาวไปให้แลกเป็นตัวแถมไปอีกหนึ่งตัวแถมจะเอาแอนโทนีเอรังกาให้ยืมอีกด้วยทำทุกอย่างเพื่อให้เงินมันลดลงจะได้มีเงินซื้อกองหน้าตัวเป้าเป็นปัญหาคาราคาซังของแมนยูไนเต็ดจริงๆนะครับเอาแฟนปีศาจแดงว่ายังไงครับ กับสถานการณ์ของทีมในตอนนี้อยากเสริมใครอยากได้ใคร พูดในแบบว่าคิดถ้าว่าไม่มีเงินมาเกี่ยวลองเอาแบบถ้าไม่มีเงินมาเกี่ยวอยากได้ใครครับอยากให้ใครมาเสริมตรงไหนผู้รักษาประตูที่คุณอยากได้กองกลางที่คุณอยากได้ดีแคนไรท์แหมดีแคนไรท์เนี่ยเทนฮากโมโหมากนะโมโหการเทคโอเวอร์ที่มันไม่เสร็จสักทีก็เลยไม่ได้เล่นเกมนี้กับทางด้านอาร์เซนอล กองหน้าแฮร์รี่เคนโอซิมเฮนฮอยลุน หรือใครดี อ่ะคิดเห็นอย่างไรพูดคุยกันหน่อยนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับเรื่องราวในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดมันช่างวุ่นวายได้เกินครับจนกว่าเกลเซอร์จะยอมขายทีมหรือไม่ขายก็ทำอะไรให้มันรู้แล้วรู้รอดไปให้มันรู้ล่วงไปแต่มันทั้งนั้นมันก็คาราคาซังอยู่งี้ครับผมอ่ะคิดเห็นอย่างไรพูดกันนะคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ